วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รองปลัดกระทรวงมหาดไทย ก็ได้มีคำสั่ง ยกเลิกคำสั่งของนายยงยุทธวิชัยดิษฐในวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ให้กลับไปใช้คำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ให้เพิกถอนโฉนดที่ดินของสนามกอล์ฟอัลไพน์ให้เอาที่ดินไปคืนกับวัด สั่งการไปวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้กรมที่ดินทำยังไงครับ มีคำสั่งเด็ดขาดห้ามจำหน่ายจ่ายโอนที่ดินที่อยู่ในสนามกอล์ฟอัลไพน์และหมู่บ้านจัดสรรที่อยู่ในสนามกอล์ฟเพื่อที่จะวัดแนวเขตและเอาไปเพิกถอนโฉนดที่ดินคืนที่ดินให้กับวัดเสีย ขั้นตอนอยู่แค่นี้ครับตอนนี้ แต่นักกฎหมาย ที่พยายามที่จะช่วย แพทองธารชินวัตร ก็ไปยื่นฟ้อง กรมที่ดิน ฟ้องว่าคำสั่ง ของกรมที่ดินวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย พี่น้องทั้งหลายถ้าไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้วคนที่มายกเลิกคำสั่งนี้จะต้องไปติดคุกสองปีเหรอครับพี่น้องทั้งหลาย นี่คือการฟ้องแก้เกี้ยว นี่คือการฟ้องเพื่อถ่วงเวลาทำไมต้องถ่วงเวลาครับ เพราะเมื่ออภิปรายจบลง เมื่ออภิปรายไม่ไว้วางใจ ในประเด็นการฮุบเอาที่ดินวัด เอาที่ดินวัดซึ่งไม่ใช่ที่ดินของตนเองไปทำมาหากิน อภิปรายจบ ถ้ามีการลงชื่อ ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรห้าสิบคนขึ้นไปไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็ต้องวินิจฉัยและต้องมีคำวินิจฉัยไปในทิศทางเดียวกันว่าแพทองธารชินวัตร เป็นบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เพราะฮุบเอาที่ดินวัดไปเป็นที่ดินของตนเอง การกระทำในการฮุบที่ดินวัดไปเป็นที่ดินของตนเองของนางแพทองธารชินวัตรเป็นมีลักษณะปฏิบัติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ก็เหมือนกับกรณีนายเศรษฐาทวีสิน ซึ่งแต่งตั้งคนที่ถูกศาลสั่งจำคุก หกเดือนไปเป็นรัฐมนตรี ศาลบอกว่า ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริต มีความประพฤติ ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงนี่ขนาดตั้งคนที่ศาลออกคำสั่งให้ไปติดคุกหกเดือนยังต้องหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะครับ แต่นางแพทองธาร ฮุบเอาที่ดินวัด มาตั้งแต่ตัวเองเป็นผู้เยาว์ ฮุบที่ดินวัดตั้งแต่เป็นเด็กหญิงแพทองธาร ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนบรรลุนิติภาวะ และมาเป็นกรรมการบริษัทอัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับ ลากยาวมากี่ปีครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ จนถึงปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ตอนปลายปีจึงโอนที่ดินนี้ ให้กับแม่ตัวเองแต่ไม่โอนที่ดินนี้ให้กับวัดนะ กี่ปีพี่น้องครับ ได้ที่ดินมาตั้งแต่ปีสี่สี่ ห้าสี่สิบปี หกสี่ยี่สิบปี หกเจ็ด ทั้งหมดยี่สิบเจ็ดปีที่แพทองธารหากินกับที่ดินวัดแบบนี้คือคนที่มีจริยธรรมที่ดีงามใช่หรือไม่ หากินกับที่ดินวัด มายี่สิบเจ็ดปีนี่คือคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ใช่หรือไม่ แล้วทำไมเขาต้องไปฟ้องเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา เพราะเขาจะเอาคำฟ้องนี้ ไปสู้ ในศาลรัฐธรรมนูญ ถ้า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคฝ่ายค้าน ยื่นเรื่องนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแพทองธารชินวัตรก็จะต่อสู้ว่าที่ดินนี้ยังไม่ใช่ที่ธรณีสงฆ์เพราะตัวเอง และบริษัท อัลไพน์กอล์ฟแอนด์สปอร์ตคลับได้ไปยื่นฟ้องต่อศาลปกครองให้เพิกถอนคำสั่งของกรมที่ดินวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ อยู่ศาลปกครองยังไม่มีคำสั่งใดๆคดีนี้จึงยังไม่มีข้อพิสูจน์ว่านี่เป็นที่ดินวัดตามที่กรมที่ดินได้ ออกคำสั่งเพิกถอน จะสู้แค่นี้ครับ สู้เพื่อยืดระยะเวลา คาดว่าจะสู้ จนกระทั่ง แพทองธารหมดวาระว่าอย่างนั้นนะครับตามที่ผมได้ข่าวมา พี่น้องทั้งหลาย ผมจึงต้องบอกกับพี่น้องประชาชนว่า คนตั้งประเทศ รู้ว่าที่ดิน เก้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่ เป็นที่ดินวัด เป็นที่ธรณีสงฆ์ทำไมแพทองธารจึงไม่รู้ ทำไมแพทองธารมีเจตนา ที่จะเอาที่ดินซึ่งมันเป็นที่ดินของวัด ไปทำมาหากินคำถามก็คือแพทองธารยังรวยไม่พออีกหรือ แจ้งบัญชีหนี้สินทรัพย์สินมีที่ดิน มีเงินมากมายรวมแล้วมีทรัพย์สินถึง หนึ่งหมื่นสามพัน ล้านแค่ที่ดินของวัด ที่คุณยายเนื่อม ท่านบริจาคให้วัดยกให้วัดเพื่อให้วัดเอาไปทำกิจของสงฆ์เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาทำไมแพทองธารไม่คืนให้กับวัดทำไมจงใจทำตัวเป็นคนใจบาปหยาบช้าอย่างนี้ มาตรฐานของการจัดการเรื่องนี้ยกตัวอย่างกรณีคุณปารีณาสส ราชบุรีได้รับมรดก จากคุณพ่อ เป็นที่ดินนสสามก แล้วมีคนไปร้องทีหลังว่าที่ดินนสสามกที่คุณปารีณาได้รับมรดกจากคุณพ่อโดยสุจริตนั้นมีส่วนหนึ่งบุกรุก เขตสปก.คุณปารีณาถูกศาลพิพากษาว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงต้องถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองตลอดชีวิตนะครับ อีกกรณีหนึ่งอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนางกนกวรรณวิลาวัลย์ไปซื้อที่ดิน ได้โฉนดมาถูกต้อง แต่มาตอนหลังพิสูจน์ทราบว่าที่ดินนั้นไปออกโฉนดทับที่ป่าสงวน ไม่ผิดอาญาแต่ผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงต้องถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต แต่นี่แพทองธาร ที่ดินไม่ใช่ที่ดินสปก.ที่ดินไม่ใช่ที่ดินป่าสงวนแต่ที่ดินนี้เป็นที่ดินของวัดเป็นที่ธรณีสงฆ์ยังกล้าเอายังกล้าฮุบยังกล้าถือครองยี่สิบเจ็ดปี พี่น้องทั้งหลายครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ผมเชื่อมั่นโดยสุจริตว่า ถ้าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคฝ่ายค้านอภิปรายเสร็จแล้วลงชื่อแนบท้ายแล้วยื่นเรื่องนี้ หลักฐานเอกสารพร้อมอยู่แล้วยื่นเรื่องนี้ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยผมมั่นใจว่า ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยให้แพทองธารหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นบุคคลที่ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ประพฤติผิดมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงแน่นอนครับพี่น้องทั้งหลาย นี่คือเรื่องที่แพทองธารกลัวที่สุด เพราะรู้อยู่แก่ใจ ว่าตัวเองเอาที่ดินซึ่งเป็นที่ดินของวัดมาเป็นของตนเองรู้อยู่แก่ใจว่าตัวเองได้ทำบาปลงไปแต่ยังตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จบอกว่าที่ดินนี้ไม่ใช่ที่ดินวัด พี่น้องทั้งหลายครับ นี่ถ้าเป็นการอภิปรายในสภาผู้แทนราษฎรสสเขาจะยกเอกสารหลักฐานมาไล่เลียงตามที่ผมอธิบายให้ท่านทั้งหลายฟังนี่แหละ ว่าจุดเริ่มต้น มันเริ่มต้นที่ไหนและพรรคเพื่อไทยนักกฎหมายที่มีกระดูกสันหลังขนานไปกับพื้นมาตัดตอนเอาแค่ที่ตัวเองคิดว่าได้ประโยชน์แต่ผมบอกให้ของของวัดของของสงฆ์ใครเอาไปก็ บาปนะครับ ผมไม่อยากกล่าวชื่อคนที่ร่วมในขบวนการ ไม่ตายดีสักคน ติดคุกก่อนตาย ติดคุกป่วยตาย คนในขบวนการฮุบเอาที่ดินวัด จบชีวิตไม่สวยสักคนตายอย่างเปรตอย่างที่ เป็นคำสาปแช่งของพี่น้องชาวพุทธทั้งหลายนี่แหละครับว่าใครเอาที่ดินวัดไปทำมาหากินใครเอาของวัดไปตายไปจะเป็นเปรตเปรตจริงๆครับ ต้องเตือนสติแพทองธาร ต้องลุกขึ้นมา พูดกับสภาผู้แทนราษฎรผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทั้งประเทศว่า คุณซื้อมาโดยสุจริต แต่เมื่อมีพยานหลักฐาน ข้อกฎหมายชัดเจนว่าที่ดินเป็นของวัด ดิฉันในฐานะที่ถือครองที่ดินมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบเจ็ด ปี ขอคืนที่ดินนี้ให้กับวัดธรรมิการาม ดิฉันและครอบครัวไม่ว่าจะเป็นพี่สาวพี่ชายคุณแม่ขอยกที่ดินนี้ให้เป็นที่ดินของวัดให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ให้เป็น ที่ที่วัดได้ใช้เพื่อประโยชน์ทางพุทธศาสนาอยากให้แพทองธารพูดอย่างนี้ประชาชนคนไทยจะได้ยินไหม ดีกว่าคุณแพทองธารจะมาเถียงตามโพที่นักกฎหมายศรีธนญชัยเขียนให้เพราะนั่นคือการทำบาปซ้ำแล้วซ้ำอีกโกหกซ้ำแล้วซ้ำอีกคนโกหกไม่ทำชั่วย่อมไม่มีใช่ไหมพี่น้องทั้งหลาย พี่น้องครับ ผมก็ไล่เลียงให้พี่น้องได้เข้าใจ หลัก ที่ได้พิสูจน์ให้เห็น อย่างถูกต้องและชัดเจนตามข้อกฎหมายทุกอย่างแล้วว่าที่ดิน เก้าร้อยยี่สิบสี่ ไร่ ของสนามกอล์ฟอัลไพน์ คือที่ธรณีสงฆ์ คนที่เอาที่ดินวัดเอาที่ธรณีสงฆ์ไปทำมาหากินย่อมเป็นคนที่ชั่วช้า เป็นคนบาปหยาบช้าและเป็นคนที่ต้องถูกลงทัณฑ์ทั้งยังมีชีวิตอยู่ทั้งที่ตายไปแล้วต้องหนีไม่พ้นตกนรกหมกไหมกลายเป็นเปรตไม่รู้ตะกี่ชาติต่อกี่ชาติ และใครก็ตามผมเตือนไว้นะครับ ที่พยายามที่จะเอามือปิดแผ่นฟ้า พยายามที่จะ หาข้อเท็จจริง มาหักล้างทั้งที่มันไม่มีมูลความจริงเลยนั่นเท่ากับว่าท่านกำลังสมคบคิดกันทำชั่วท่านกำลังสมคบคิดกันปล้นเอาที่ดินวัดไปเป็นที่ดินของเอกชนนั่นก็คือบาปท่านจะตายไม่ดีนะครับเพราะคนทำอย่างนี้ไม่มีใครตายดีสักคน พี่น้องทั้งหลายครับ ต้องบอกพี่น้องเป็นประการสุดท้ายก่อนที่จะยุติการพูดคุยกันในวันนี้ ผมอยากให้พี่น้อง ได้มีความมั่นใจ ว่าการที่เรายืนหยัดอยู่ตรงนี้ มันทำให้ ทักษิณชินวัตร ไม่กล้าที่จะทำร้ายประเทศ ไม่กล้าที่จะเอาเรื่องอุบาทอุบาทมาใช้ในการบริหารประเทศเช่น เรื่องอุบาทที่หนึ่ง ที่ทักษิณชินวัตรและแพทองธารชินวัตรไม่กล้าทำเพราะกลัวพลังอันบริสุทธิ์ของพี่น้องประชาชนคนไทยก็คือไม่กล้ายกทะเลไทยให้เป็นทะเลเขมรใช่ไม่ใช่ พูดมาตั้งแต่เดือน กันยายนว่าจะตั้งคณะกรรมการ เจ ที ซี Joint Technical Committee ให้ภูมิธรรมไปเป็นประธานคณะกรรมการเพื่อจะแบ่งเขตยกทะเลไทยให้เป็นทะเลเขมรตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ไม่กล้าทำเพราะกลัวพลังของพี่น้องประชาชน เรื่องอุบาทที่สอง ตั้งแต่นายเศรษฐาทวีสิน สั่งการให้กรมที่ดินและกระทรวงมหาดไทยแก้กฎหมายสามฉบับ กฎหมายพระราชบัญญัติอาคารชุด ที่จะอนุญาตให้คนต่างชาติมีกรรมสิทธิ์ในคอนโดมิเนียมใน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก้พระราชบัญญัติ ทรัพย์อิงสิทธิ์ให้ชาวต่างชาติเช่าที่ดินในประเทศไทยได้ เก้าสิบเก้า ปีหรือแก้พระราชบัญญัติที่ดินตั้งแต่ที่เศรษฐาสั่งการไปในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนกระทั่งวันนี้เปลี่ยนจากเศรษฐาเป็นอุ๊งอิ๊งกระทรวงมหาดไทยไม่เคยประชุมกันเพื่อจะแก้กฎหมายฉบับนี้เลยครับเพราะพี่น้องประชาชนไม่ยอมให้แก้ เรื่องอุบาทที่สาม ต้องการจะให้การพนันถูกต้องตามกฎหมาย ต้องการจะให้บ่อนออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายเงื้อง่าราคาแพงมา ให้คนไปตบทรัพย์เจ้าของบ่อน มาเป็นกองกลางเพื่อจะเอาไปหาเสียงเลือกตั้งตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ รอจอที่จะเสนอเข้าคณะรัฐมนตรีแต่ยังไม่กล้าเข้าอนุมัติเลยครับพี่น้องทั้งหลาย สาเหตุที่ไม่กล้าเข้าอนุมัติประการที่หนึ่ง กลัวเสนอไปแล้ว มีพรรคการเมืองอย่างน้อย สามพรรค เขาจะไม่ ร่วมกันอนุมัติพรรคที่หนึ่งไม่อนุมัติพรรคภูมิใจไทยไม่เอาด้วยพรรคที่สองรวมไทยสร้างชาติพรรคที่สามชาติไทยพัฒนาพรรคที่เอาการพนันถูกต้องตามกฎหมายจึงเหลือพรรคเดียวก็คือพรรคเพื่อไทย พี่น้องทั้งหลายครับ แล้วเขาจะกล้าอนุมัติไหม ก็ต้องวัดใจกันแต่สิ่งที่เขากลัวมากไปกว่านั้น พวกนักการเมืองบางที ปากมันพูดอย่างแต่พอผลประโยชน์ลงตัวมันอาจจะร่วมกันเอาการพนันถูกต้องตามกฎหมายเอาบ่อนออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายก็ได้แต่ที่ทักษิณและแพทองธารกลัวที่สุดก็คือกลัวพี่น้องประชาชน ทำไมผมยืนยันว่าเขากลัว ถ้าเขาไม่กลัวเขาอนุมัติไปตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดมีนาคมแล้วแต่ตอนนี้กลัวไม่กล้าเพราะถ้ายื่นเข้าคณะรัฐมนตรี และคณะรัฐมนตรีอนุมัติเมื่อไหร่พี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดินจะมาที่นี่เพื่อจะมาไล่แพทองธารชินวัตรไล่ออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะทำลายชาติทำลายความมั่นคงของชาติ พี่น้องครับ วันนี้แพทองธารหน้าเหลือสองนิ้ว ไม่กล้าที่จะ ต่อกรกับพี่น้องประชาชน เก่งแต่ด่ากับพวกพรรคฝ่ายค้านแต่ไม่กล้าที่จะท้าทายประชาชนและวันไหนก็ตามที่เขาท้าทายประชาชนโดยการกล้าโกหกในสภาว่าที่ดินของสนามกอล์ฟอัลไพน์ไม่ใช่ที่ธรณีสงฆ์วันนั้นเขากับประชาชนอยู่ตรงข้ามกันและเราจะกำจัดเขาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี วันใดก็ตามที่กล้าทำลายท้าทายอำนาจของประชาชนโดยการทำให้การพนันถูกต้องตามกฎหมายบ่อนออนไลน์ถูกต้องตามกฎหมายเราจะทำลายและกำจัดแพทองธารออกจากประเทศไทย ต้องยืนหยัดไว้อย่างนี้ครับพี่น้องทั้งหลายเอาละครับวันนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่าน ที่ได้มาร่วมกัน ได้มาตั้งมั่นในทำเลที่ถือว่าอยู่แนวหน้าที่สุด ประชิดติดกับที่ทำงานของแพทองธารชินวัตรวันใดก็ตามที่พรบ สถานบรรลัยครบวงจรเข้าครม.เมื่อไรอนุมัติเมื่อไรเราจะเคลื่อนย้ายจากที่นี่และเราจะข้ามไปที่ทำเนียบรัฐบาลครับพี่น้องทั้งหลายเตรียมพร้อมเตรียมพร้อมไล่แพทองธารชินวัตรไล่จนกว่าแพทองธารจะออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีครับ